สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และเราก็อยู่กับเกม Genshin Impact กันอีกแล้วนะฮะก็ในวันนี้เนี่ยผมจะมาสรุป แพทช์ 2.2 เนาะเป็น patch หน้านะฮะว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะฮะหลังจากที่ เมื่อวานนี้เนาะมี Rise Official Patch 2.2 มานะฮะผมก็จะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเลยว่า
まるで 誰かが共に弾いているかのような感覚に陥ったでござる。
patch 2.2 ที่เราจะเล่นกันอีกในสัปดาห์หน้าเนี่ย
さあ、試してみるとよい。
มันจะมีอะไรอัปเดตมาบ้างนะฮะก็เดี๋ยวที่ผู้ชมได้เห็นอยู่นี้ก็จะเป็น preview เนาะจะเป็น preview เบื้องต้นของ patch 2.2 นะฮะที่ผมหยิบเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมสักครู่หนึ่งเนาะก่อนที่เราจะไปเริ่มดูสรุปรายละเอียดใน patch นี้กันนะฮะว่ามันจะมีอะไรบ้างเนาะโดยผมก็ได้แบ่งเป็นหัวข้อเรียบร้อยแล้วพร้อมกับน่าจะมีรูปภาพประกอบด้วยและอาจจะมีวิดีโอประกอบนิดๆหน่อยๆนะฮะ แค่พอเดาได้พอรู้ว่ามันเป็นแบบไหนเนาะก็เดี๋ยวเราเริ่มไปดูกันเลยดีกว่านะฮะว่า แพทช์ 2.2 นี้จะมีอะไรกันบ้างเนาะก็ไปเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยดีกว่าครับผมนะก็ไปครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยดีกว่าเนาะก็หัวข้อแรกนะฮะสำหรับแพทช์ 2.2 ก็ต้องเริ่มด้วยตัวละครใหม่นั่นก็คือ Thoma นั่นเองนะฮะ Thoma นี่จะเป็นตัวละคร4ดาวแล้วก็ใช้หอกถือ vision ไฟนะฮะจุดเด่นของ Thoma นี่ก็จะมี skill ที่สามารถสร้างโล่ได้เนาะส่วนเรื่อง damage และการทำงาน skill อะไรยังไงเนี่ยจะต้องไปดูรายละเอียดอีกทีนึงเนาะอันนี้ก็เป็นอัปเดตอย่างแรกเลยฮะเป็นตัวละครใหม่ Thoma นะฮะเข้ามาแล้ว แล้วก็หัวข้อที่2เลยฮะหัวข้อที่2ก็คือตู้ตัวละคร rerun นั่นเองนะฮะซึ่งหลายคนน่าจะเดากันไปต่างๆนานาเนาะก็สรุปแล้วฮะตู้ตัวละคร rerun เนี่ยจะเป็นชายนะฮะเป็นชายมาก่อนนะฮะเป็นตู้ตัวละคร rerun แล้วก็ตู้ที่2เนี่ยจะตามด้วยหูเต่า แล้วก็ Thoma เนี่ยจะอยู่กับหูเต่าเนาะต่างจากที่ทุกคนเดากันไว้นะฮะทุกคนจะเดากันว่าเนี่ย Thoma จะอยู่คู่กับชายใช่ไหมแต่ว่าไม่ใช่นะฮะ Thoma จะมากับหูเต่าแล้วก็มาตู้ที่2นั่นเองนะฮะสำหรับตู้ตัวละคร rerun เนาะก็จะเป็นชายกับหูเต่าและ Thoma ก็จะมาตามมาด้วยตู้หูเต่านั่นเองนะฮะประมาณนี้เนาะแล้วก็หัวข้อต่อไปนะฮะก็จะเป็นในเรื่องของอาวุธใหม่5ดาวก่อนเนาะผมจะเอาที่อาวุธ5ดาวก่อนนะฮะก็จะเป็นธนูเนาะตามที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่เลยนะฮะเป็นธนูใหม่5ดาวที่รูปลักษณ์ค่อนข้างจะดูสวยงามมากเลยฮะผมเรียกว่าเป็นอาวุธประจำตัวของชายแล้วกันนะฮะมันน่าจะอยู่ ตู้คู่กับตู้ชายเนาะสำหรับอาวุธอันนี้นะฮะแล้วก็อาวุธใหม่4ดาวเป็นอาวุธในซีรีส์เดียวๆกันนะฮะมี หอกดาบแล้วก็เป็นธนูซึ่งดาบที่เห็นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นดาบใหญ่นะฮะน่าจะเป็นดาบใหญ่เนาะเพราะว่าเห็นน้อง ซินหยานถืออยู่ใน preview นั่นเองนะฮะส่วนเรื่องของอาวุธหน้าตู้ ที่คู่กับตัวละครหูเต่า ไม่ชัวร์นะฮะเพราะยังไม่มีอะไรยืนยันว่าจะเป็นโฮมะหรือเปล่านะฮะแต่คิดว่าน่าจะเป็นโฮมะแหละอันนี้ก็ยังไม่มีอะไรยืนยันเนาะสำหรับอาวุธนะฮะหัวข้อต่อไปก็จะเป็นการ Hang Out หรือว่าเป็นอีเวนต์ Hang Out นะฮะซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอยากได้แล้วก็เกม Genshin เนี่ยได้ทิ้งช่วง Hang Out ไปซึ่งปัจจุบันนี้ก็มี Hang Out อัปเดตมาแล้วนะฮะใน patch หน้า เราก็จะไปเดทกับซายุแล้วก็เป็น Thoma นะฮะเรียกได้ว่าผมนี่ก็รอคอยเนื้อเรื่องของซายุแล้วก็ Thoma มากๆเลยนะฮะว่าเราจะไปเจออะไรกันบ้างเนาะก็ถือว่ารอคอย quest Hang Out นี่เลยนะฮะ โอเคแล้วต่อมาก็จะเป็นการเปิดแผนที่เนาะเป็นการเปิดแผนที่ใหม่นะฮะเป็นเกาะใหม่อีกหนึ่งเกาะใน map ของ Inazuma นั่นเองนะฮะซึ่งคิดว่าเกาะนี้เนี่ยน่าจะเป็นเกาะสุดท้ายและใน map ของ Inazuma นั่นเองนะฮะซึ่งเกาะเนี่ยก็ดูมีความเป็นลึกลับ มี puzzle อะไรซ่อนอยู่แน่ๆนะฮะเกาะนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลยฮะน่าเป็นเกาะสุดท้ายแล้วด้วยใน map ของ Inazuma นั่นเองนะฮะแล้วต่อมานะฮะก็คือ monster ตัวใหม่เนาะ monster ตัวใหม่ที่อยู่ใน map นี้นั่นเองนะฮะผมขอเรียกเจ้าตัวนี้ว่าหมาป่าแล้วกันนะฮะจะเป็นหมาป่าที่มีธาตุไฟฟ้าแล้วก็ธาตุหินนะฮะในอนาคตเนี่ยอาจจะมีตัวละครธาตุอื่นๆมาด้วยแต่ใน 2.2 เนี่ยจะเพิ่มมาแค่ธาตุไฟฟ้ากับธาตุหินเนาะซึ่งความพิเศษของไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะมีทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่และเจ้า2ตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะตีทะลุเกราะนะฮะเรียกได้ว่ามันจะไม่คิด เกราะเลยจะตีเข้าเนื้อเราเต็มๆเลยฮะเพราะฉะนั้นตัวละครโล่เนี่ยอาจจะถูกลดบทบาทลงนิดนึงอาจจะต้องมีตัวละครคิวเข้าไปในทีมด้วยนะฮะกับเจ้า monster ตัวใหม่นี้เนาะประมาณนี้นะฮะสำหรับรายละเอียดทั้งหมดใน 2.2 นะฮะอันนี้คือรายละเอียดเบื้องต้นเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูกิจกรรมกันบ้างนะฮะว่ากิจกรรมเนี่ยจะมีอะไรบ้างในแพทช์ 2.2 นะฮะพร้อมแล้วแล้วก็ไปดูกันเลย โอเคผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันที่กิจกรรมแรกกันเลยดีกว่านะฮะกิจกรรมแรกเนี่ยก็เป็นกิจกรรมที่ผมเรียกว่าเป็นกิจกรรมที่เป็นเนื้อเรื่องแล้วกันเนาะกิจกรรมนี้เนี่ยเราจะได้เล่น ชายกับน้องซินหยานด้วยนะฮะแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องของชายแล้วก็น้องซินหยานด้วยนะฮะสำหรับใครที่รอว่าน้องซินหยานเนี่ยไม่มีบทเลยเนื้อเรื่องก็น้อยอะไรก็น้อยนะครับผมนะก็มีบทแล้วฮะจะมีในเนื้อเรื่องแล้วก็มีบทในกิจกรรมนี้เรียกว่าเป็นกิจกรรมใหญ่เลยก็ว่าได้นะฮะเพราะว่ามีแจกเป็นมงกุฎแล้วก็เล่นจบแจกน้องซินหยานด้วย1ตัวนะฮะแถมมีเนื้อเรื่องของน้องด้วยเรียกว่ากิจกรรมนี้เนี่ยน่าสนใจเนาะส่วนอะไรจะเล่นอะไรยังไงเนี่ยก็ต้องรอมันเข้าจริงๆก่อนนะถึงจะรู้นะฮะต่อมาครับผมนะเป็นกิจกรรมที่2นะกิจกรรมนี้เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น3ฉากด้วยกันเนาะโดยฉากแรกเนี่ยผมขออธิบายเป็นภาษาที่น่าจะเข้าใจได้ง่ายเลยแล้วกันเนาะ ฉากหนึ่งเนี่ยจะเป็น กิจกรรมที่เราให้ใช้อุปกรณ์อะไรบางอย่างฮะในการตามหากล่องที่อยู่ที่พื้นเนาะมันเหมือนเป็นเครื่องสำรวจ ก็ตามหากล่องไปแต่ละจุดนะฮะสำหรับฉากหนึ่งส่วนฉากที่2เนี่ยเหมือนกับว่าจะให้เราคุ้มกันเจ้าแท่นไฟฟ้านี้นะฮะจนกว่าเจ้าแท่นไฟฟ้าเนี่ยจะทำการ recharge จนเต็ม100แล้วก็เราต้องคุ้มกันไม่ให้มันถูกทำลายจาก monster นะฮะก็ประมาณนี้เนาะน่าจะเข้าใจไม่ยากเป็นเหมือนกิจกรรมที่ให้เราได้คุ้มกันป้อมทั่วๆไปนั่นเองนะฮะ ต่อมาเป็นฉากที่3เนาะฉากที่3ก็เข้าใจง่ายๆเลยฮะเป็นการท้าทายตีรูนการ์ดเนาะโดยแต่ละครั้งที่เราท้าทายเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขให้เราไปอ่านเนาะว่าจะทำยังไงถึงจะได้เงื่อนไขเข้าเงื่อนไขสำเร็จการท้าทายได้นะฮะก็กิจกรรมนี้เนี่ยค่อนข้างจะไม่ยากเนาะก็จะเป็นการตีมอนเก็บกล่องท้าทายทั่วๆไปนะสำหรับกิจกรรมที่2นะครับผมนะ ต่อมาเป็นกิจกรรมที่3นะครับผมนะกิจกรรมนี้เนี่ยผมค่อนข้างรอคอยเลยล่ะแล้วก็ค่อนข้างชอบด้วยนะฮะนั่นก็คือกิจกรรมที่เล่นดนตรีนั่นเองนะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตเห็นตรงนี้เนี่ยมันจะมีเครื่องดนตรีชนิดใหม่ด้วยนะฮะซึ่งผมเรียกว่ากีตาร์หรือว่าจะเรียกอาคูเลเล่ก็ได้แล้วแต่ใครจะเรียกนะฮะแต่ผมขอเรียกว่าเครื่องดนตรีชนิดใหม่ละกันเพราะไม่รู้ว่าเจ้านี่คืออะไรนะฮะก็สำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยจะให้เราได้เล่นดนตรีเหมือนที่เราได้เล่นดนตรีใน patch ก่อนๆเลยฮะที่เป็นการดีดพิณเนาะแต่อันนี้เนี่ยเราจะใช้เครื่องดนตรีชนิดนี้ในการเล่นและความพิเศษของมันคือมันจะเลือกความยากความง่ายได้ด้วยและเราสามารถเล่นคู่เป็นดูโอกับตัวละครอื่นๆได้นะฮะอย่างเช่นที่เล่นอยู่นี่ก็เป็นนัชโชกุนไรเดนน้องก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับกิจกรรมเล่นดนตรีซึ่งผมก็ชอบมากๆเลยแหละ ต่อมานะผมนะในกิจกรรมต่อมาเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมปลูกต้นไม้เนาะซึ่งเราสามารถปลูกต้นไม้หรือว่าปลูกดอกไม้สวยงามได้ในกาน้ำชานะฮะเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเราเอามาจัดใส่แจกันแล้วก็เอาไปมอบของขวัญให้กับตัวละครอื่นได้สามารถที่จะเอาไปวาง ตกแต่งตามชั้นวางอะไรได้นะฮะเรียกว่าเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเนาะที่แบบว่าตกแต่งได้แล้วก็ส่งของขวัญส่งดอกไม้ให้กันได้นะฮะกิจกรรมนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากกว่านี้เนาะแล้วก็กิจกรรมสุดท้ายนะฮะกิจกรรมสุดท้ายและก็จะเป็นกิจกรรมเลราย Overflow นะฮะน่าจะคุ้นเคยกันดีเลยแหละสำหรับกิจกรรมสุดท้ายอันนี้นะฮะนั่นก็คือสมุด up level กับเงินโมราคูณ2นั่นเองนะฮะวันละ3ครั้งน่าจะเงื่อนไขเหมือนเดิมเลยนะฮะสำหรับใครที่เคยเล่นมาแล้วเนาะโอเคต่อมานะผมนะเรามาดูกันว่าอัปเดต 2.2 เนี่ยจะมีระบบอะไรที่ถูกปรับเปลี่ยนอัปเดตเข้ามาบ้างนะฮะก็สำหรับระบบที่ปรับเปลี่ยนมาใหม่เนี่ยก็อย่างแรกเลยฮะก็คือระบบอัปเดตกาน้ำชานั่นเองนะฮะคือการเพิ่มเนาะจากปัจจุบันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้นะฮะก็จะมี กาน้ำชาเนี่ยจะอยู่ได้แค่3สถานที่เนาะซึ่งทีนี้เนี่ยก็เพิ่มสถานที่ที่4มาเป็นแผนที่ธีมเมืองของอินาซึมะนั่นเองนะฮะแถมยังเพิ่มเฟอร์นิเจอร์ของธีมอินาซึมะมาอีกเยอะมากมายเลยทีเดียวด้วยเนาะและแถมเฟอร์นิเจอร์บางชิ้นหรือหินบางก้อนเนี่ยสามารถวางแล้วก็ลอยในกลางอากาศได้ด้วยนะฮะเรียกได้ว่าค่อนข้างเฟี้ยวเลยทีเดียวแล้วล่ะแล้วก็เกาะใหม่เนาะเกาะใหม่ที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยเพื่อนๆสามารถเดินไปถ้าเกิดเจอกล่องไอ้สีเขียวๆประมาณนี้เนี่ยสามารถที่จะไปกดเปิดแล้วก็สุ่มเป็นแปลนเฟอร์นิเจอร์ได้อีกด้วยนะฮะแล้วก็สุดท้ายฮะไม่น่าจะมีอะไรมากเนาะคือการขยายช่องเก็บ artifact จาก 1,000 เป็น 1,500 นะฮะเท่านี้เองสำหรับระบบทั้งหมดทั้งมวลนี้สำหรับอัปเดตใน patch 2.2 ก็ไม่น่ามีแล้วนะฮะทั้งรายละเอียดใน patch กิจกรรมใน patch แล้วก็อัปเดตเพิ่มเติมมีเท่านี้นะฮะแล้วก็ขอพูดนอกเรื่องนิดนึงเนาะไม่ใช่เกี่ยวกับตัวเกมและ Genshin ก็คือมี collab กับ ค่าย Razer นะฮะเป็นขายเมาส์แผ่นรองเมาส์รายเก้าอี้ใครที่ชื่นชอบแนว gaming gear อย่างนี้อยากซื้อเก็บสะสมก็รอฟังข่าวได้นะฮะคิดว่าน่าจะออกไม่ไกลไม่ไกลนี้แหละฮะก็เตรียมตัวรอจับจองได้เลยนะฮะแล้วก็สุดท้ายนี้เนี่ยก็จะมีคอนเสิร์ตเนาะคอนเสิร์ตครบรอบ1ปีด้วยนะฮะไม่รู้ว่ามีย้อนหลังไหมแต่ว่าผมก็ไปนั่งดูตอนสดๆด้วยเพลงเพราะมากๆเลยนะฮะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ สรุป patch ทั้งหมดทั้งมวลใน patch 2.2 นะฮะถ้าเกิดว่าผมผิดพลาดข้ามตรงนู้นตรงนี้ไปตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะฮะก็เพื่อนๆสามารถเข้ามาคอมเมนต์บอกผมเพิ่มเติมได้เลยในช่องแชทนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าอนาคตข้างหน้านี้มีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาผมก็จะมาอัปเดตไว้ให้นะฮะก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอฝากเพื่อนๆทุกคนเลยนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วผมนะบ๊ายบาย